ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
กลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ เรายังอยู่ที่ริมแม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายนะคะ
ริมแม่น้ำกกนะครับที่
เพื่อต้อนรับ เทศกาลลอยกระทงอ๋อพูดถึง
ที่ร้านราชาวดี
ลีลาวดี <laughs> ไม่แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึงขอบคุณร้านร้านลีลาวดีแล้วเนี่ย
เอ้ยลีลาวดีลีลาวดีนะฮะ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราได้ไหมคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
คือ โอ้
ต้องบอกว่าคุณดำรงไม่ได้มากับหญิง
ครับ
หญิงเนี่ยได้รับเกียรติสูงสุด
คือ
เพราะว่าเจ้าของสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
ครับ
ขับเครื่องบินมาส่ง
เหรอ
ถึงเชียงราย
ผมมากับคุณมนชัยคุณแจ็ค
เอาแล้วหญิงมาคุณเตะเอานี่ค่ะกัปตันพุทธิพงศ์ขับเครื่องมาเองตอนประกาศมาปุ๊บฟังฟังดีหรือเปล่ากัปตันพุทธิพงศ์แล้วก็เลยไปถามเขาแบบว่าใช่ไหมคะปราสาททองโอสถหรือเปล่าคะใช่เลยนะ
อ๋อครับโอ้ อืม เห็นมีรูปอยู่ในหนังสือ In-Flight Magazine
อ่าค่ะบูสขับไม่น่าเชื่อนะเป็นเจ้าของสายการบินแล้วมาขับเครื่องบินยังขับอยู่อีกนะคะ
ครับผม ดีดีดีปลอดภัยดีปลอดภัยดี
ปลอดภัยดี
นะครับ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สด้วยก็แล้วกันอ่ะพอมาพูดถึงเรามาพูดถึงเรื่องของเทศกาล
ฮะ
ว่าลอยกระทงก็ลอยกันไปลอยโคมเนี่ยต้องอาจจะต้องมาพิจารณากันใหม่ชั่งน้ำหนัก
รายการนี้ วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญแต่ว่าเราอยากจะ
อืม
พูดความในใจอะไรที่เราได้มีประสบการณ์มาอย่างผมเนี่ย การลอยกระทงลอยยี่เป็งเนี่ยผมว่าในในโลกเอ้ยในโลกนี้ก็ได้เนี่ยเชียงใหม่ สุโขทัยเนี่ยเขาเป็นหนึ่ง
ค่ะเผาเทียนเล่นไฟที่ที่สุโขทัย
ฮะผมใฝ่ฝันที่จะไปเชียงใหม่
เอาหญิงก็เคยไปสุโขทัย
ก็ไปนอนที่คอนโดตัวเองที่เชียงใหม่อยู่ครั้งหนึ่งยี่เป็ง
ค่ะ
แล้วก็สาบานว่าจะไม่ไปอีกเลย
อ้าวทำไมอะคะ
จุดพลุทั้งคืนเหมือนกับว่าเอ๊ะนี่เราอยู่ในเทศกาลลอยกระทงหรือว่าสงครามในอิรัก
อ๋อ โหขนาดนั้น
จริงๆด้วย จริงๆด้วยทั้งคืนแล้วมันสะเทือนมากเลยนะฮะ สะเทือนมากเลยแล้วรุ่งขึ้นเช้ามาก็มีข่าวพาดหัวเด็กหัวขาดคอขาด
อุ้ย เหรอคะ
เอ่อตายแล้วเราไม่คิดว่าเอ๊ะทำไมลอยกระทงเนี่ยมันผม
จากพลุ ไม่แต่เขาก็ห้ามนะ
โอ้โหคุณ รวมทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดผมเนี่ยวันลอยกระทงผมก็ไม่ไปค้างบ้านเวียงเหล็ก
ค่ะ เพราะเสียงดัง
บ้านเวียงเหล็กอยู่ริมเจ้าพระยาเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าการจุดพลุเต็มที่จุดประทัดจุดตะไลอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่จริงชาวบ้านก็มาบ่นว่ากระจกบ้านแตกนาฬิกาในครัวหล่นลงมาผมก็ว่าไม่เป็นไรเรามันก็มีสตังค์เปลี่ยนได้แต่ที่มันเปลี่ยนไม่ได้ที่บ้านเมืองควรจะใส่ใจ รัฐหรือจังหวัดหรือกระทรวง วัฒนธรรมหรือใครก็ตามคุณจะใส่ใจก็คือไอ้แรงสะเทือนจากแรงระเบิด ของพลุเนี่ยนะครับมันทำให้ฐานของเจดีย์
อ๋อโบราณวัตถุ
พระปรางโบราณซึ่งเป็นมรดกโลกในอยุธยาหรือในเชียงใหม่เชียงรายลำพูนอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมว่า
โบราณสถานค่ะ
แปลกนะบ้านเมืองไม่คิด
อืม
คุณหญิงก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปเที่ยวไหนคุณไปเที่ยวโคลอสเซียมที่อิตาลีที่โรม
ค่ะ
ไม่ให้รถเข้าแล้ว
ค่ะ
นะฮะที่ไหนอีกนะที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยนะครับเอ่อ
หอ
อะไรที่ดังๆอ่ะ
ไอเฟลหอไอเฟลเหรอคะ
หอไอเฟลก็ดีนอตเตอร์ดัมเงี้ย
ค่ะ อ๋อนอตรดามค่ะ
ขับรถไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องเดินไป
อืม
แค่คนเดินเขายังจะกลัวสะเทือนพีระมิดก็เหมือนกันครับที่อียิปต์เวลานี้ก็ไม่ให้รถใหญ่ๆขับเข้าไป เพราะเขากลัวพีระมิดจะสะเทือน
อืม ค่ะ
ไอ้นั่นแต่ของเราเราไม่ใส่ใจกันเลยกับเจดีย์โบสถ์อาคาร
ซึ่งก็เป็นจุดขายของเรา
ซึ่งเป็นมรดกโลกโดยเฉพาะอยุธยาเนี่ย
มรดก ใช่ใช่ใช่
ผมฝากไว้ฮะแล้วถึงอยากจะคุยกันว่าน่าจะหันมาใส่ใจในเรื่องนี้
อืม แต่ว่าพูดจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแย้งคุณดำรงบอกว่าโอ้ยปีหนึ่งมีไม่กี่หนเองนานๆทีก็เป็นเทศกาลแต่ว่าขออนุญาตเรียนมีประสบการณ์เหมือนกัน
แย้งว่า เดี๋ยวนิดนึงนะถ้าเผื่อเจดีย์มันพังไปนี้นะ
แม้ว่า ค่ะ
มันไม่มีวันที่จะสร้างได้ใหม่
ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถูกอันนี้อันนี้เห็นด้วยแต่กำลังจะบอกว่าแม้ว่าจะไม่ใช่หน้าเทศกาลนะคะบ้านเนี่ยอยู่ ท่ามกลางหมู่วัดมากมายนะคะ
อืม
เดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมีคอนเสิร์ตเสียงดังคอนเสิร์ตก็เสียงดังมากแล้วก็จุดพลุเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่รู้สึกก็คือว่า เราเนี่ยขนาดเป็นคนนอนหลับง่ายเรายังรู้สึกโหเสียงดังจังหนวกหูจังนึกถึงคนแก่พ่อเราป่วยนึกถึงว่าบ้านไหนมีเด็กเล็กแล้วมันดังปึ้งปังปึ้งปังตลอดเวลาเนี่ยเขาจะหลับเขาจะนอนอย่างไรกำลังคิดว่าเคยคิดอยู่เหมือนกันบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมเราไม่ได้ไปต่อต้านเรื่องของการทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ขัดขวางความสนุกสนานขัดขวางความเชื่อว่ามันจะนำความอะไรก็ <laughs> ส่งวิญญาณ
ส่งวิญญาณ จุดตะไลนี้เขาส่งวิญญาณไล่ขึ้นไปบนสวรรค์
เขา ไม่คือเราก็ไม่ได้ขัดแย้งนะแต่ว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างได้ไหมเช่นระยะเวลาในการจุดไม่เกินกี่โมง
อืม จริงจริงจริง
เพราะมันเป็นเวลานอนของคนอื่นน่ะไม่เกินสองทุ่มได้ไหม
จริงจริงจริง จริงจริงจริงที่ว่าจริงจริงเนี่ยคือนิตยสารคู่สร้างสมได้ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการเป็นเจ้าของโรงแรมเชียงรายเชียงใหม่ลำปางชื่อคุณดุสิตนะฮะทำมา
อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วเขาบอกเลยของเขานี่รับแต่แขกฝรั่งเนี่ยพอเทศกาลอย่างยี่เป็งหรือลอยกระทงเนี่ยฝรั่งจะบอกว่า หลังจากสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยเขาจะจุดกันไปถึงกี่โมง
อ๋อนอนไม่ได้เลยคือเขาขนาดเขาอยากจะมาชื่นชมนะเขายังทนไม่ไหวเลย
นอนไม่ได้เขานอนไม่ได้ ครับครับ มันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ว่าแทนที่จะซาบซึ้งในประเพณีลอยกระทง
อืม ค่ะก็กลายเป็นรำคาญ
ก็เลยกลายเป็นรำคาญแล้วก็ไปพูดปากต่อปากว่าเอ๊ะไม่เห็นมันดีเลยมันนอนก็ไม่หลับจุดประทุจุด
อืมอืมค่ะ
เอ่ออะไรกันอย่างเงี้ยครับ
งั้นก็ลองดูว่ามีกติกาอะไรที่จะหารือร่วมกันวินวินนะคะยังมีอยู่ประเพณีรักษาไว้แต่ว่า
ครับ ครับ
ก็รักษาอะไรนะสิทธิของบุคคลอื่นไม่ให้ไปรบกวนละเมิดสิทธิเขาเขาจะหลับจะนอนรบกวนผู้ป่วยรบกวนเด็กเล็กรบกวนอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเหมือนกัน
เออใช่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 ครับ ครับ ครับ เด็กรายการนี้ก็คิดอย่างเงี้ยถึงไม่เชิญใครมาพูดนะครับวันนี้
ค่ะ <laughs>
คืออยากจะมาเล่าอะไรความในใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่น่าจะเป็นประโยชน์
อีกเรื่องหนึ่งนอกจากพลุก็คือเรื่องยิงปืนเรื่องยิงปืนนี่ก็ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันก็ยังมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่เนาะเวลาหน้าเทศกาลไล่นู้นไล่นี้ไล่นั้นแล้วมันก็ไปตกตามบ้านคนแล้วก็เสียชีวิต
ยิงปืนนี่มันสะดวกกว่าพลุนะฮะพลุนี่มันต้องหามามันต้องมีฐานที่ยิงนะ
มัน ใช่ใช่ใช่อันนี้
ยิงปืนนี่ควักมาก็
ควักก็ยิงเลย
ยิงได้เลยนะครับ
อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันก็คือต้องช่วยกันสอดส่องดูแลว่าเห็นใครยิงหยิบปืนมายิงอันนี้ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพราะจริงๆก็ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
ในการยิงปืนแบบนี้อยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้
ท่านผู้ฟังก็ต้องเก็บไว้คิดว่าที่เรามาพูดกันเนี่ยก็ก็ไม่เชิงบ่นนะฮะแต่บางทีมันมองผ่านไปแล้วไม่มีใครจับประเด็น
อืม
ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย
ฮะ คือเรานี่ชอบ หาประเด็นมา ทำไมอยู่ในสนามบินต้องซื้อของแพงกว่าอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ราคาโอ้แพงใช่ใช่ทำไมอะคะ
ไม่เกี่ยวกับลอยกระทงนะแต่ว่าน้ำที่เราซื้อมาจาก
<laughs> เขา
เซเว่นอีเลฟเว่น
สิบบาท
เจ็ดบาทขวดนึงเจ็ดบาท
อ่าค่ะ
แต่ซื้อในสนามบินสุวรรณภูมิสามสิบห้าบาท
โอ้โหห้าเท่า
แล้วมันเป็นเป็นสถานที่ราชการน่ะมันสร้างด้วยเงินภาษีอากรเราอ่ะ
เขาก็เก็บค่าตั๋วเครื่องบินค่า
ผมก็ไม่รู้แต่ว่า
บริการค่าอะไรแล้วเนาะ
มันไม่มันไม่เป็นธรรมนะครับหรือว่ามันอะไรเขาเรียกอะไรนะ ปิดประตูตีแมวเลยคือยังไงเราก็ต้องซื้ออ่ะ
มัดมือชก
เออมัดมือชกมัดมือชก
มัดมือชกระวัง <laughs> ลงกกลงกกนะคะพี่ <laughs> เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงเรื่องของลอยกระทงมีเรื่องที่อยากจะเตือน
คือ
คนที่จะไปลอยกระทงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กด้วยเหมือนกันเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันจะเตือนเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
ผมว่าแบบบางทีมันก็มันก็สวยดีนะแต่ว่าแบบบางทีมันก็แบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าแบบไฟไหม้อะไรอย่างงี้ได้เพราะมันก็มีข่าวออกบ่อยอะไรเงี้ย
ก็สวยดีนะ แต่ว่ามันดูอันตราย
ผมว่ามันอันตรายนะ กลัวแบบไฟไหม้หลังคาบ้านคนอื่นเขาอะ
เหมือนปล่อยไปแล้วไปตกที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วใครไปเก็บอ่ะ ก็ไม่มีใครครับมันก็เป็นขยะอย่างเงี้ย
แก้ไขก็ คงจะ ไปปล่อยที่กว้างๆที่มันไม่ไม่มีแบบว่าบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแก้ไปเลยก็คงก็คงต้องไม่ให้มีการลอยโคมอะค่ะ
ผมว่ามันแก้ไม่ได้นะครับเพราะมันถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในประเพณีแต่แต่ผมว่าอาจจะมีการแบบรณรงค์อาจจะแบบบอกว่า อาจจะบอกข้อเสียของมันก็ได้ว่าการปล่อยโคมนะ มันปล่อยไอ้โทษมันมีอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ผมว่าควรจะให้ความรู้มากกว่า
คิดว่าไม่น่าปล่อยโคมในบริเวณที่เป็นตึกหรือว่าบ้านคนน่าจะปล่อยในบริเวณที่แบบว่าเป็นที่โล่งแจ้งมากกว่าจะได้ไม่ทำลายบรรยากาศ ของชาวบ้านเขา
ก่อนวันลอยกระทงจนถึงวันลอยกระทงจะมีคนไทยจมน้ำตายอันเนื่องมาจากเทศกาลลอยกระทงเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน วันลอยกระทงเนี่ยจะมีคน เสียตัวมากกว่าวันวาเลนไทน์